ก่อนจะพูดถึงความคิดเห็นของแอดมินในวิดีโอนี้นะคะ ขอพูดให้เคลียร์ก่อนว่านี่เป็นแฟนคลับของทั้งคู่ ทั้งรถถังและซุปเปอร์เล็กและชื่นชมชื่นชอบ มากทั้งสองคนเลยค่ะ ระหว่างสองคนนี้นะคะ มันยังมีเรื่องที่ค้างคากันอยู่ การต่อสู้ครั้งแรกนะคะ ถึงจะจบลงไปแล้ว แต่ก็เหมือนไม่จบ เพราะถึงแม้ว่าซุปเปอร์เล็กจะชนะในการต่อสู้ครั้งนั้นนะคะ แต่เขาก็ไม่สามารถคว้าเข็มขัดแชมป์ไปได้ เนื่องจากว่าเขาไม่สามารถทำน้ำหนักให้ผ่านพิกัดได้ ดังนั้นถึงแม้ว่ารถถังจะแพ้ในการต่อสู้ครั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเข็มขัดแชมป์ก็ยังอยู่ที่รถถัง การรีแมตช์อีกครั้งระหว่างคู่นี้ก็เลยดูสมเหตุสมผล แต่ตอนนี้ตามที่ทุกคนรู้ๆกันนะคะ รถถังเนี่ยตกตาชั่งไปแล้ว 2 รอบในปี 2024 และตอนนี้หลายๆ คนก็น่าจะสงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะว่า แล้วรถถังยังจะสามารถทำน้ำหนักให้ผ่านพิกัดในรุ่นฟลายเวทได้อยู่ไหม ก็ถ้ารถถังยังไม่สามารถทำน้ำหนักได้อีก ก็เป็นไปได้สูงมากๆ ที่เขาจะขยับขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวท และพูดตามตรงนะคะ ในรุ่นแบนตัมเวทอาจจะเหมาะสมกับรถถังมากกว่า เขาอาจจะชกได้ดีกว่า เนื่องจากก็เห็นกันอยู่ว่ามันยากสำหรับรถถังในการทำน้ำหนักในรุ่นฟลายเวท นี่พอจะดูออกเลยค่ะว่ารถถังต้องรีดน้ำออกจากร่างกายมากเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ทำน้ำหนักให้ผ่านในรุ่นฟลายเวท แต่เขาก็ยังสามารถชกได้ดีมากๆ มันคงจะทำให้ทุกคนสงสัยอีกเหมือนกันว่า แล้วเขาจะชกได้ดีขนาดไหนในรุ่นแบนตัมเวท เพราะเขาไม่ต้องรีดน้ำและลดน้ำหนักมากขนาดนั้น นี่ว่านะคะคงจะมีแฟนๆ หลายๆ คนที่คิดเหมือนนี่ว่า การต่อสู้ระหว่างรถถังกับซุปเปอร์เล็กยังมีเรื่องที่ค้างคา เนื่องจากว่าซุปเปอร์เล็กไม่สามารถทำน้ำหนักได้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าทั้งรถถังและซุปเปอร์เล็กเข้าร่วมการต่อสู้โดยที่ทั้งสองคนเนี่ยสามารถทำน้ำหนักให้ผ่านพิกัดได้ มันจะเกิดความแตกต่างไหม การชกของพวกเขาทั้งคู่ การโชว์ฟอร์มบนเวทีจะต่างไหม และผลการต่อสู้จะเป็นยังไง จะออกมาเหมือนเดิมไหม คำตอบของคำถามเหล่านี้ทั้งหมดก็จะได้คำตอบก็ต่อเมื่อพวกเขาต่อสู้กันอีกครั้ง ก็อย่าลืมแผนเดิมของบอสชาตรีกันนะคะ ที่รถถังจะต้องต่อสู้กับผู้ชนะระหว่างซูเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้ แต่เพราะว่าทาง ONE ได้รับแรงกดดันจากแฟนมวยอย่างมาก เพราะพวกเขาอยากให้นิโคได้ต่อสู้ชิงแชมป์ตาม ranking ทาง ONE เลยต้องจัดให้ซูเปอร์เล็กปะทะกับนิโคคาริโลแทน แต่ตอนนี้นะคะคิดว่ายังไงรถถังเนี่ยก็ต้องขยับขึ้นไปในแบนตัมเวท ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสม ให้การต่อสู้ระหว่างรถถังปะทะซูเปอร์เล็กได้เกิดขึ้นอีกครั้ง รถถังมีชัยเล็กน้อยในการปะทะกับซูเปอร์เล็กในการต่อสู้ครั้งแรก ช่วงที่ถือว่าได้ผลมากที่สุดก็น่าจะเป็นตอนที่รถถังฟาดศอกคมๆนั้นใส่ซูเปอร์เล็กจนคิ้วแตก ก็บอกได้เลยนะคะว่านั่นเนี่ยทำให้ซูเปอร์เล็กไม่ค่อยรู้สึกสบายในการต่อสู้สักเท่าไหร่และทำให้panic อีก และนั่นแหละค่ะน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ออกหมัดชุดตามหลังจากที่ฟาดศอก อีกทางหนึ่งที่สามารถเอาชนะซุปเปอร์เล็กได้คือทำให้เขาเดินถอยหลัง และตามด้วยออกหมัดชุดโดยที่โดนซุปเปอร์เล็กเต็มๆกุญแจสำคัญเลยคือต้องโดนเป้า รถถังควรจะออกหมัดชุดสัก 3-5 หมัดใน 1 ครั้ง หรือต่อยออกไปสัก 2 หมัดและตามด้วยการฟาดศอก หรือตามด้วยการเตะแรงๆ เตะหนักๆไปที่ขา แต่ต้องเป็น combo และต้องโดนเป้าด้วยนะคะ นั่นน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการเอาชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ซุปเปอร์เล็กต้องมีเทคนิคในการโจมตีของเขา สิ่งหนึ่งที่เขาต้องปรับปรุงจากการต่อสู้ครั้งแรกของเขาคือซุปเปอร์เล็กต้องรักษาระยะห่างจากรถถัง เขาปล่อยให้รถถังเนี่ยเข้าใกล้มากเกินไปซุปเปอร์เล็กจำเป็นต้องรักษาระยะห่างและต้องมั่นใจว่ารถถังไม่สามารถอยู่ในระยะประชิดมากจนเขาสามารถใช้ศอกของเขาได้ซุปเปอร์เล็กจำเป็นต้องโจมตีรถถังด้วยการเตะ รถถังมีคางที่แข็งแรง ดังนั้นโอกาสที่ดีที่จะน็อกเขาได้อาจจะเป็นการโจมตีด้วยการตีเข่าหรือเตะแรงๆไปที่หัวซุปเปอร์เล็กจำเป็นต้องโจมตีที่ลำตัวด้วยการเตะและการต่อยและเมื่อไหร่ที่เขามีจังหวะนะคะ ควรเตะไปที่หัวด้วย นี่คิดว่านะคะ โอกาสที่ดีในการจบต่อสู้กับรถถังเนี่ยน่าจะเป็นการโจมตีไปที่ลำตัว ต่อยด้วยหมัดที่หนักที่สุดและเตะไปที่ลำตัวนั่นคงไม่ได้ทำให้รถถังแค่บาดเจ็บนะคะ แต่คงทำให้ความอดทนในการต่อสู้และพลังงานในการต่อสู้ของเขาเนี่ยลดลงด้วยซุปเปอร์เล็กไม่ควรแลกหมัดมั่วๆกับรถถังนะคะ เพราะว่าแบบนั้นเนี่ยรถถังเก่งมาก เขาต้องหลีกเลี่ยงจากการโดนอาวุธของรถถังให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ทั้งหมัดและศอก ผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้น่าจะถูกตัดสินจากว่าใครสามารถรักษาระยะได้ เพราะรถถังต้องประชิดมากๆถึงจะทำให้ซุปเปอร์เล็กบาดเจ็บ รถถังปะทะซุปเปอร์เล็กเป็นคู่มวยหยุดโลกที่ทุกคนอยากเห็นภาค 2 มากที่สุด จริงๆแล้วนะคะ คู่นี้ควรจัดให้เร็วที่สุด การต่อสู้ระหว่างคู่นี้ จะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆ และจะน่าตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกถ้าเกิดขึ้นในรุ่นแบนตัมเวทเนื่องจากพวกเขาไม่ต้องรีดน้ำออกจากร่างกายเยอะ และนี่คิดว่านะคะ เนื่องจากไม่ต้องรีดน้ำเยอะ พวกเขาน่าจะชกและ perform ได้ดีกว่า ระหว่างคู่นี้นะคะ ยิ่งจัดเร็วเท่าไหร่ได้ยิ่งดี เพราะคิดว่าแฟนมวยทุกคนคงอยากดูมากๆ ต้องบู๊ดุเดือดอาวุธครบเครื่องแน่นอน